กล่องสุ่มเสื้อยืด Limited Edition มาแล้วครับผม มีให้ลุ้นมากมายถึง หก แบบ ไม่ว่าจะน้าสันติ โค้ชต้ม แก๊งไอ้บ๊อบนี่ก็มากันหมดเลยนะครับผม หรือถ้าใครดวงดีหน่อยเนี่ย ก็จะมีตัว Secret อย่างจ้าลูนอสที่อาจจะหายากนิดนึง เพราะว่านักเตะดวงดีก็ต้องเหมาะสำหรับคนดวงดีใช่ไหมล่ะ และพิเศษครับผม หากเพื่อนๆซื้อยกเซตก็รับเสื้อไปเลย เจ็ด ตัว แบบการันตีตัว Secret ใครที่อยากอุดหนุนนะ กดที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับผม สามารถสั่งซื้อได้ถึงวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นี้เท่านั้น หมดแล้วหมดเลยนะจ๊ะ บนโลกใบนี้มีนักฟุตบอลที่ถนัดเท้าขวามากถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่มีนักเตะที่ถนัดเท้าซ้ายเพียงแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ส่วนอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือเนี่ยจะเป็นพวกเทพนะครับผม พวกถนัดสองเท้าอ่ะซ้ายขวาได้หมดนะครับ วันนี้ผมเลยจะมาสร้างทีมรวมนักเตะที่ถนัดเท้าซ้ายครับผม แล้วมาดูกันครับว่าทีมทีมนี้จะไปได้ไกลแค่ไหนหลังจากผ่านไปหนึ่งฤดูกาล หลายคนอาจจะมีคำถามนะครับว่าเฮ้ยนะ คนถนัดซ้ายเนี่ยมีสัดส่วนประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนคนที่ถนัดทั้งสองเท้าเนี่ยก็มี สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันเลยก็คือมันน้อยทั้งคู่อะทำไมน้าถึงเลือกทำเท้าซ้ายใช่ปะ เพราะว่าผมถนัดซ้ายยังไงล่ะ แต่ในโลกของความเป็นจริงเนี่ย คนถนัดซ้ายก็มักจะใช้ชีวิตได้ลำบากกว่าคนถนัดขวาอยู่ไม่มากก็น้อยเนาะ อย่างเช่นเวลาจะไปเขียนกระดานเงี้ย บางทีมือมันเปื้อนนะครับ หรือแม้กระทั่งโต๊ะเรียนเงี้ย เคยนั่งกันปะที่มันเป็นโต๊ะผสมเก้าอี้อ่ะ อีโต๊ะแบบนั้นส่วนใหญ่ก็มักจะทำมาให้คนถนัดขวานะครับ คนถนัดซ้ายก็นั่งเขียนแขนตกไปดิ แต่ในโลกของฟุตบอลนั้นการถนัดซ้ายไม่ใช่ข้อเสียนะครับดีไม่ดีอาจจะเป็นข้อได้เปรียบด้วยซ้ำไป เพราะนักเตะที่ถนัดซ้ายมันมีน้อยไง มันเลยทำให้การอ่านทางการดักทางมันจะลำบากกว่าคนถนัดขวานิดนึง และอีกเรื่องนึงที่ผมก็ไม่รู้ว่าผมคิดไปเองหรือเปล่านะ ตั้งแต่ผมเตะบอลแล้วก็ดูบอลมาเนี่ย ผมแอบสังเกตว่าอีพวกคนถนัดซ้ายแม่งจะเท้าหนักกันเป็นพิเศษ ไม่ว่าจะเป็นโรเบโตคาร์ลอสใช่ไหมอาเดรียโน เมสซี่เห็นตัวเล็กๆแบบนี้ก็เท้าหนักนะ สมัยผมเตะบอลที่โรงเรียนเงี้ย เพื่อนที่ถนัดซ้ายแม่งเตะแรงกันทุกคนเลย แต่นี่อาจจะเป็นความเชื่อส่วนตัวนะ ใครคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์บอกกันในที่ด้านล่างนะครับ และที่สำคัญใครที่ถนัดซ้ายคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับ อีซ้ายยูไนเต็ดเป็นสโมสรที่จะรวบรวมเหล่าบรรดานักเตะเท้าซ้ายที่เก่งที่สุดในโลกมาลุยศึกพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ ภายใต้การทำทีมของเซอร์อเล็กซานเดอร์อีซ้ายโลโก้สโมสรเนี่ยยังเป็นรูปสิงห์หันซ้ายเลยนะครับทุกคน เดี๋ยวก่อนนะ สิงห์มันหันซ้าย เรามองไปสิงห์มันหันซ้ายแต่ว่ามันหันขวา มันเป็นขวาของสิงห์เปล่าวะ <laughs> สนามเหย้าของเราก็สร้างเสร็จเรียบร้อยนะครับผม ชื่อสนามว่าซ้ายเพชรฆาต ขนาดมีคอนโดมาสร้างข้างๆสนามกูยังสั่งให้มันสร้างแบบเยื้องซ้ายเลย <laughs> ก่อนที่เราจะไปเริ่มซื้อนักเตะเข้าทีมกันเนี่ย เราต้องรู้ก่อนครับว่าทีมเราอยากจะเล่น formation ไหน เราจะได้คัดเลือกนักเตะเข้ามาให้มันตรงระบบ ไป ไหนดูซิว่าเราจะได้ระบบไหนมาทำนะครับ เอ้ย ขอแบบไม่ใช่หลังสาม โอ้ยสี่ห้าหนึ่งเหรอ หรือ หรือ สี่ห้าหนึ่ง แฟลตครับผม ผมขอเริ่มไปไล่เซ็นจากมิดฟิลด์ก่อนเลย เพราะว่าแผนเนี่ยมันใช้ ซี เอ็ม ยืนพร้อมกัน สาม คนใช่ปะเราไปดูกันครับว่า สาม มิดฟิลด์เท้าซ้ายที่เก่งที่สุดในโลกจะเป็นใครบ้าง ใบให้ว่าจาก สาม คนเนี่ยมาจากอาร์เซนอลแล้ว สอง เริ่มจากคนแรกก่อนเลยครับ ซึ่งแน่นอนครับว่าเป๊ปกวาร์ดิโอลาเดินเข้ามาแบบนี้ น่าจะเดากันไม่ยากเนาะเท้าซ้ายมิดฟิลด์ของเป๊ปกวาร์ดิโอลามันจะมีใครเก่งไปกว่าเบโดซิลบาวะ ค่าตัวตอนนี้ ห้าสิบหก ล้านนะครับผม ผมขอยื่นไปที่ สี่สิบ ล้านแล้วกัน ประหยัดได้ต้องประหยัดครับ เพราะว่าเรามีเงินพันล้านก็จริง แต่เราต้องแบ่งเงินไปเซ็นพวกตัวสำรองด้วยนะ เพื่อ performance สูงสุดตอนจบฤดูกาลนะครับ อุ๊ย เป๊ปขอ สิบแปด บวกกับเด็กในทีมเราว่ะ เฮ้ย ได้ครับ <laughs> รออะไรล่ะครับ ค่าเหนื่อยแสนแปดแบบเนี้ยอายุยี่สิบเก้าผมเชื่อว่าแสนห้าก็ยังพอได้นะเผลอๆแสนสองก็ได้เราจะลองเสี่ยงไหมล่ะผมถามอย่างนั้นแหละเพราะว่าผมเสี่ยงอยู่แล้วนะครับผม อ้าวชิบหาย เฮ้ยเดี๋ยวไม่เอาอันนี้มันค่าฉีกสัญญาโอ้โหชิบหายแล้วทุกคนไม่ได้ครับผมเราต้องแกล้งดิวล่มไปก่อนเอ่อเบโดซิบาผมให้ค่าเหนื่อยสัปดาห์ละหนึ่งปอนด์พอ <laughs> เดี๋ยวเราไปดิวอื่นก่อนก็ได้แล้วค่อยวนกลับมาคุยกับเบโดซิบาใหม่มาคิวต่อไปเชิญเลยครับผมอาร์เตต้ามาแบบนี้หืมมิดฟิลด์เท้าซ้ายที่เก่งที่สุดในโลกมาจากอาร์เซนอลแบบนี้น่าจะเดากันไม่ยากนะครับมันก็มีอยู่คนเดียวอ่ะใช่ไหมล่ะมาตินโอเดการ์ดครับผมโอ้โหแต่ค่าตัวแล้วก็ stat นี่โหดอยู่นะแปดสิบเก้าเลยเหรอลองยื่นไปหนึ่งร้อยสี่สิบก่อนดูเชิงอาร์เตต้า เอาแล้วค่าเหนื่อยล่อไป สองแสนนะครับโอเดการ์ดโอ้โหโคตรแพงมาอยู่กับเฮียเนี่ยบอกเลยว่าต้องลดค่าเหนื่อยขอเป็นแสนห้า น้อยไปป่ะแสนแปดแล้วกันเอ้ยแสนห้าแหละแล้วก็ไปโน้มน้าวด้วยโบนัสกินเปล่าสักล้านหนึ่งผมคิดว่าน่าจะเพียงพอที่จะทำให้เขาย้ายมาอยู่ฝั่งเราได้นะครับ เฮ้ยเฮ้ยได้เว้ยเฮ้ยคนต่อไปมาจากอาร์เซนอลเหมือนกันครับแต่ผมว่าตัวเนี้ยคนน่าจะเริ่มเดากันไม่ถูกแล้วเพราะว่าโอเดการ์ดไปแล้วใช่ไหมเอ๊ะแล้วเท้าซ้ายที่เหลือเนี่ยมันมีใครว่าเขาคนนั้นก็คือมิเกลเมริโนครับโอ้โหเพิ่งย้ายมาอาร์เซนอลได้ไม่นานนะครับตัวนี้ค่าตัวสามสิบหกล้านอายุยี่สิบแปดผมว่าทางที่ปลอดภัยที่สุดเนี่ยก็คือลองยื่นไปตามราคาประเมินเลยซึ่งทางอาร์เตต้าเอาอะแต่ว่าเขาขอเอาเด็กในทีมเราไปด้วยเอ้ยทีมกูมีเด็กมูลค่าสามสิบแปดล้านด้วยเหรอเอาเชิญครับเอาไปเลย <laughs> ถือว่าตาถึงนะเมริโน่ขอ important แล้วกันเป็นการหลอกล่อเพื่อที่จะ drop ราคามาลงเพราะถ้าเราให้ crucial อ่ะมันจะเรียกค่าเหนื่อยสูงขึ้นนะครับผมเพราะฉะนั้น important ก็พอส่วนสัญญาสามปีอะอยู่ไม่ถึงหรอกกูอยู่แค่ตอนเดียว <laughs> ค่าเหนื่อยไปเลยครับแสนสองขาดตัวไม่มีเพิ่มไม่ไปมากกว่านี้แล้วนะครับโอเคดิวครับผมในที่สุดเราก็ได้มิดฟิลด์มาเพิ่มอีกหนึ่งคนนะครับผมเป็นกลางเชิงรุกหนึ่งกลาง box to box หนึ่งนะครับจริงๆถ้าได้กลางรับมาอีกตัวหนึ่งนี่ไม่ต้องกลางรับก็ได้เอาเป็นกลางเชิงรับอ่ะเออสามมิดฟิลด์เราจะแข็งแกร่งมากนะตอนนี้ทีมเราได้มิดฟิลด์มาสองคนแล้วนะครับผมยังขาดอีกเก้าคนเมื่อกี้ผมบ่นว่าอยากได้กองกลางเชิงรับมาหนึ่งคนใช่ปะผมไม่เจอมาคนหนึ่งเว้ย stat เท่าเบเดโดซิลบาเลยซึ่งถ้าดีลนี้เราได้เนี่ยไม่ต้องไปง้อเบเดโดซิลบาเลยนะครับผมโอ้โหกูจะบ้าค่าฉีกสัญญาแสนสอง <laughs> อ่ะมาดูกันครับว่าเขานี้จะเป็นใครเขาคนนั้นก็คือแกรนิตชาก้าครับเชิงรับเหลี่ยมซ้ายแน่นๆแบบนี้จะมีใครล่ะครับผมเอาไปเลยห้าสิบล้านทางนั้นไม่มีปัญหานะครับผมแต่เขาถามว่ามีอีกนิดไหม <laughs> อ่ะห้าสิบสองก็ได้วะเออถือว่าหายากเพราะว่ากลางรับที่ถนัดซ้ายนี่มันโอ้โหให้นึกตอนนี้คือ ใครวะคอนราดไลเมอร์เหรอนึกไม่ออกว่ะผมคิดว่าการย้ายมาเล่นในอังกฤษเนี่ยยอม drop ค่าตัวหน่อยก็ไม่น่าเกลียดมั้งบวกโบนัสกินเปล่าอีก สามแสน ผมว่าเป็นข้อเสนอที่ค่อนข้างโอเคนะ เอ้ยอุ้ยโบนัสสิบประตูเอ้ยได้ชาก้ามันคงไม่ยิงให้กูหรอก ตำแหน่งต่อไปขอเป็นผู้รักษาประตูแล้วกันนะครับผมโอ้โหผมว่าเนี่ยหมูหลายๆคนน่าจะเดาได้นะคือประตูเท้าซ้ายมันจะมีสักกี่คนวะและออนเช่เดินมาแบบนี้แน่นอนครับว่าเขาคนนั้นก็คืออันเดลูนินก็ไม่ใช่ <laughs> ติโบกูตัวราคาประเมิน สี่สิบสามจุดห้า ผมยินดีจ่าย ห้าสิบ เลยเพราะว่ากูตัวเนี่ยมันค่อนข้างห่างจากอันดับสองอันดับสามนะครับผมอ่าอ่ะห้าสิบเก้าเหรอวะอ่ะไม่เป็นไรเอาครับผมถือว่าไม่ต่างจากเดิมมากนะครับคือตำแหน่งนี้อันดับสองคือเอดิสันนะครับผม stat แปดสิบเจ็ดแล้วก็อันดับสามก็เป็นมาม่านะซึ่งถ้าเราพลาดดิวกูตัวเนี่ยผมว่าดิวของเอดิสันมันจะยากเพราะว่าแมนซิตี้เป็นทีมคู่แข่งเราในลีกผมว่าเขาไม่น่าจะขายเราง่ายๆหรอกเพราะฉะนั้นเรื่องค่าเหนื่อยก็ไม่มีปัญหาหรอกครับแต่ว่าเออลองหยอดหน่อยขอลดบทบาทหน่อยซิเผื่อจะโอ้มันไม่ให้วะแหมเอาไม่เป็นไรเอเย่นเดี๋ยวนี้นี่มันไม่ค่อยเสนอราคามาก่อนเนาะเออต้องให้กูยื่นก่อนอยู่เรื่อยเลยแล้วคือบนโต๊ะเจรจาเนี่ยก็รู้ๆกันอยู่นะครับว่าใครพูดก่อนแพ้นะครับผมก็ต้องเสนอไปก่อนแสนห้าเนี่ยมันจะเอาไม่เอาก็ได้ผู้รักษาประตูมาแล้วเดี๋ยวเราไปเซ็นตัวทำประตูมาดีกว่าซึ่งหน้าเป้าเท้าซ้ายที่เก่งที่สุดในโลกตอนนี้ก็เชื่อว่าหลายคนเดาถูกเขาก็คือเออร์ลิงฮาแลนด์ครับแต่ว่าเซ็นไม่ได้ครับผมโอ้โหงานหยาบแล้วผมก็เลยต้องไปหาตัวเลือกอื่นอย่างอันดับสองอันดับสามหรืออันดับสี่นะครับผมไปเริ่มกันที่กริสมันก่อนเลยต้องบอกว่านี่เป็นกองหน้าที่ผมไม่ชอบที่สุดเลยนะไม่ใช่ว่าเขาไม่เก่งนะเว้ยแต่ว่าผมเล่นไม่เคยเข้ามือเลยไม่ว่าจะกี่ภาคต่อกี่ภาคแต่ในเมื่อเขาคือเท้าซ้ายที่ดีที่สุดรองจากฮาแลนด์เราก็ต้องเซ็นเขามาครับซึ่งกริสมันเนี่ยอุ้ยเดี๋ยวนะกริสมัน stat แปดสิบเก้า แปดสิบเก้าหรือแปดสิบแปดวะเออแต่คือเกือบเก้าสิบเนี่ยราคามันน่าจะแรงซึ่งค่าฉีกประมาณเนี้ยพอรับได้ครับเพราะฉะนั้นฉีกสัญญาเลยครับผมกริสมันค่าตัวแค่แสนสามนะทุกคนอุ้ยแต่ว่าอ๋ออายุอายุสามสิบสามแล้วใช่ไหมอืมโหสามสิบสามแล้วยังหล่อเหมือนเดิมเชื่อป่ะผมเคยเอารูปนักฟุตบอลไปถามเพื่อนผู้หญิงสมัยเรียนนะร้อยละเก้าสิบเนี่ยตอบเหมือนกันหมดเลยนะว่ากริสมันหล่อสุด <laughs> ใครที่แบบว่ากำลังดูคลิปนี้อยู่แล้วแฟนนั่งอยู่ข้างๆก็ลองถามแฟนหน่อยนะว่ากริสมันเนี่ยหล่อไหม <laughs> เออเอาแสนหนึ่งราคานี้มันเหลือๆแล้วโอ้ยเอ้ยยี่สิบประตูเหรอยี่สิบประตูโอ้เอาจัดไปครับผมเดียวครับมาขอจับมือหน่อยสุดหล่อ <laughs> โอเคทุกคนครับตอนนี้เราได้มาสี่คนแล้วนะครับกลางสามหน้าหนึ่งแล้วก็ประตูหนึ่งไปกันต่อที่ตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กครับผมเซนเตอร์ฝีเท้าดีจากสโมสรหนองงูเหลือมธรรมชาติของนักเตะอายุยี่สิบห้าเนี่ยราคามันต่อยากเว้ยแต่อย่าว่างั้นงี้เลยนะลุงคือมันยังเหลืองอยู่เลยอะแปดห้าแล้วกันนะทางลุงไม่โอเคว่ะยืนยันที่ราคาเดิมอืมลุงผมอะประสบการณ์มากกว่าลุงเยอะนะถึงผมจะเด็กกว่าก็เถอะแต่แปดสิบห้าล้านเนี่ยเขายอมรับได้อืมอย่ามาทำเป็นต่อรองอ่า เก้าสิบจุดสี่แม่เอางี้เอางี้แปดสิบแปดแล้วกันถือว่าเป็นราคาที่เราชนะทั้งคู่นะเออ <laughs> มาดูซิว่าเขาจะยอมหรือเปล่านะครับ
No.
เก้าสิบไอ้ลุงเอาเก้าสิบทั่วก็ได้แม่งเอ้ยเดี๋ยวเส้นเลือดในสมองจะแตกซะก่อน ไม่ได้หมายถึงลุงนะหมายถึงกูเนี่ยบาสโตนี่นี่คุยง่ายสบายๆนะครับเพราะว่าเคยร่วมงานกันในซีรีส์น้าสันติแล้วนะครับรับค่าเหนื่อยไปแสนหนึ่งหมื่นมาแล้วครับปราการหลังตัวแรกของเราได้ตัวแรกแล้วเราก็ต้องไปดูคู่ของเขาซะหน่อยนะว่าจะเป็นใครอาร์เซนอลส่งเข้าประกวดอีกแล้วครับผมกาเบรียลมากาเยครับแต่ว่าเซ็นไม่ได้เพราะนอนไม่ยอมขายนะครับเพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องไปดูตัวเลือกอื่นครับไม่ว่าจะเป็นนิโก้โชลเตอร์เบกหรือดาวิดอาราบามาดูนิโก้โชลเตอร์เบกก่อนเลยนะครับทุกคนตัวนี้ต้องจบให้ได้นะครับเพราะว่าเป็นกองหลังที่ผมเล่นเข้ามือมากอ่ะเออตัวนี้คือชอบมากนะครับอายุยี่สิบสี่อุ้ยชิบหายแล้วมันต้องเรียกแพงกว่านี้เว้ยทางนั้นเรียกแปดสิบหกเอ้ยก็ไม่ได้แรงเกินนะเนี่ยผมว่าเจ็ดสิบห้าได้นะแล้วเราก็อาจจะบวก sell on clause ให้เขาสัก สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ไหมอ่ะลองดูไม่รู้ทำไมมันก็ต้องสิบเอ็ดแต่ว่าเลขมันสวยดีทางนั้นไม่เอาเลขสวยของเราอะแต่ว่าขอแปดสิบหกอืมโอเคถ้างั้นราคาที่เหมาะสมก็น่าจะอยู่ที่แปดสิบนะครับมาดูครับว่านูริไซฮินจะยอมรับข้อเสนอนี้หรือเปล่าแปดสิบเอ็ดเออแปดสิบแหละถ้าข้อเสนอนี้เองยังไม่รับนี่เดี๋ยวจะเหลือเจ็ดสิบเก้า เจ็ดสิบแปดนะเออเอาไปเถอะดีลครับชลเตอร์เบคค่าเหนื่อย ห้าหมื่น เองว่ะเฮ้ย ห้าหมื่นห้าพัน อุ้ยผมว่าราคามันถูกเกินจริงนะเนี่ยใครที่หากองหลัง stat ดีๆราคาถูกผมว่าไม่ควรพลาดตัวนี้นะโอ้เขาขอ หกหมื่นสอง พัน โอ้หกหมื่นสองพัน ก็ยังถูกอยู่ดีมึงลองเป็นนักเตะอังกฤษดิไม่ได้หรอกราคาเนี่ยเอาดิวครับเฮ้ยแต่จะว่าไปเมื่อกี้นูริไซฮินที่เราคุยด้วยแกก็ถนัดซ้ายนะสมัยเป็นนักเตะตอนนี้แกนกลางทีมเราครบถ้วนแข็งแกร่งแล้วนะครับผมเหลือแค่ริมเส้นแล้วไปต่อที่ปีกขวาก่อนเลยนะครับผมจริงๆตำแหน่ง อาร์ ดับเบิลยู เนี่ยอืมมันแอบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะคือเราได้แผน สี่ ห้า หนึ่ง ใช่ป่ะซึ่งแผนอ่ะมันจะเป็นปีกแบบ อาร์ เอ็ม แล้วไอ้ อาร์ เอ็ม เนี่ยเออมันควรจะเป็นของโอลิเซ่ไม่ก็ซาเน่นะที่ได้ไปแต่ซาร่าเนี่ยตำแหน่งหลักเขาเล่น อาร์ ดับเบิลยู ก็เก้าสิบ อาร์ เอ็ม มันก็เก้าสิบนะครับผมเพราะฉะนั้นก็ต้องเป็นเขาแหละครับนักเตะริมเส้นฝั่งขวาเท้าซ้ายที่เก่งที่สุดตอนนี้แล้วเป็นนักเตะที่เลี้ยงบอลเร็วอันดับต้นๆจากซีรีส์ตอนที่แล้วด้วยนะไอ้รวมนักเตะที่วิ่งเร็วที่สุดในโลกอ่ะใครยังไม่ดูไปย้อนดูกันได้นะครับซาร่าสามสิบสองแล้วขอหกสิบอ่าห้าสิบแล้วกันผมจำได้ว่าอาร์เน่สล็อตเนี่ยเขาเป็นคนที่ใจดีนะเขาบอกว่าคนหัวโล้นจะใจดีไม่รู้จริงหรือเปล่าห้าสิบล้านเอาไหมไม่ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอาร์นี่ชาร์ลอตเตอร์เบกูเพิ่งได้มา <laughs> คุณได้อ่านข่าวได้อ่านโซเชียลบ้างปะเนี่ยว่าเขาเพิ่งเปิดตัวกับทีมผมเพราะฉะนั้นสิ่งเดียวที่ผมจะให้คุณได้ก็คือเงินสดครับโอ้โหเจ็ดสิบเจ็ดล้านว่ะโอ้ยแล้วแดงแจ๋เลยแสดงว่าเขาก็แอบเด็ดขาดเหมือนกันนะเอออ่าจะเอาแล้วกัน <laughs> เอาแล้วกันค่าเหนื่อยบางโมแกล่อไปสักเกือบ สองแสน มาอยู่กูคิดถูกแล้วค่าเหนื่อยจะได้เหลือแสนห้านะครับอ่ะดูซิเอาเอาด้วย <laughs> อย่างไวตำแหน่งแบ็คขวาเนี่ยผมเชื่อว่าหลายคนเดาไม่ถูกเพราะว่าแบ็คขวาที่ถนัดซ้ายมันหายากอะเนาะเตียโกมอต้าเดินมาแบบนี้เดากันถูกไหมเอ่ยเขาก็คืออันเดรียคาบิยาโซครับผมจากยูเวนตุส stat แค่เจ็ดสิบแปดนะทุกคนถือว่าเออเนาะมันก็คือมันหายากอะเพราะว่าแบ็คขวามันส่วนใหญ่เขาต้องเท้าขวาใช่ไหมคืออย่างซาร่าน่ะปีกขวาถนัดซ้ายได้เพราะว่าโดยตำแหน่งอะเขาตัดเข้าในยิงได้ไงทีเนี้ยคนเป็นแบ็คอะส่วนใหญ่เขาก็เลยนิยมให้เป็นเท้าขวาเพราะว่าหน้าที่หลักคือการ overlap ซึ่งการ overlap เนี่ยมันก็ overlap เพื่อที่จะไป cross หรือไปอะไรสักอย่างใช่ไหมซึ่งเท้าขวาที่เป็นฝั่งเดียวกับตำแหน่งที่เล่นเนี่ยมันจะทำให้ cross ได้ง่ายกว่าแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ไม่มีอะไรผิดไม่มีอะไรถูกครับมันแล้วแต่ว่าโค้ชจะวางแผนยังไงเนาะมาปีกซ้ายกันต่อเลยครับผมตำแหน่งนี้เนี่ยจริงๆก็ มันฟิลโฟเดนเอ้ยเดี๋ยวนะโฟเดนมัน แอล ดับเบิลยู มันอาจจะมี แอล เอ็ม ที่เก่งกว่าโฟเดนนะ พูดถึงอะขอเช็คก่อน อ๋อ นี่ไง เป็นทางด้านของอเลจันโดกริลมาโดนะครับผมที่เป็น แอล เอ็ม แท้ๆ เท้าซ้ายและ stat สูงสุดในเกม เพราะฉะนั้นก็ <laughs> โทษทีว่าเป๊ปกูจำเบอร์ผิด อ่ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรามาเซ็นคนสุดท้ายของเราก่อน ซึ่งก็เป็นตำแหน่งแบ็กซ้ายนะครับผม เดาไม่ยากเลยนะครับ ตำแหน่งนี้เตโอเอนันเดสตัวนี้ราคายังไงก็เหยียบร้อยล้านนะครับผม ยื่นไปเลยร้อยหนึ่งทางนั้นก็ตกลงครับผม เออ ให้มันง่ายแบบนี้ดิ รับค่าเหนื่อยไปแสนห้าราคาประหยัดนะครับ และนี่ก็คือนักเตะเท้าซ้ายที่เก่งที่สุดในเกม เอฟ ซี ยี่สิบห้า ครับผม และนี่ก็คือทีมนักเตะถนัดซ้ายที่เก่งที่สุดในโลกที่เราสามารถเซ็นสัญญามาร่วมทีมได้นะครับ ส่วนงบประมาณที่เราเหลือไปเซ็นนักเตะตัวสำรองเนี่ย โอ้โห หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ ล้านกูเซ็นใครได้วะเนี่ย เดี๋ยวผมไปหานั่งดูแป๊บว่าผมสามารถเซ็นใครได้บ้างนะครับที่มันจะคุ้มค่าที่สุด สรุปตัวสำรองเนี่ยผมจัดสรรงบแบบสุดๆละกองหลังได้นาธานาเก้มาครับ เพราะว่าเขาเล่นได้ทั้งเซนเตอร์แล้วก็แบ็กซ้ายแบ็กขวานะ ถือว่าคุ้มเลยครับผม ส่วนอีกคนนึงก็คือโมฮัมเหม็ดคูดุสนะครับ ตัวนี้ก็มาสำรองริมเส้นฝั่งซ้ายนะครับ แล้วก็เป็นคนที่เล่นฝั่งขวาได้ด้วยก็ถือว่าคุ้มเหมือนกัน รวมไปถึงเบโดซิลบาครับผม ที่ตัวเขาเนี่ยสามารถเล่นมิดฟิลด์ได้ แล้วก็สามารถโยกไปช่วยซาร่าเล่นฝั่งขวาได้ด้วยนะครับ และคนสุดท้ายก็คือโรเมลูลูกากูครับผม พี่ตู้ของเราเนี่ยผมจริงจริงๆผมอยากได้วาลาวิดนะ แต่ว่าตังค์ไม่พอครับผมก็เลยได้พี่ตู้มา เพื่อที่จะเอามาช่วยอองตวนกริสมันนะครับ สรุปแล้วเงินเราเหลือ สิบสี่ ล้านนะครับผมก็เอาไปใช้จ่ายในสโมสรแล้วกันพรีเมียร์ลีกนัดแรกของเราในวันนี้ครับเรามาเยือนนอตติงแฮมฟอเรสต์ถึงซิตี้กราวเลยนะครับผมกับเกมแรกอย่างเป็นทางการของอีซายูไนเต็ดแหละครับ และใครก็ตามที่กดไลค์คลิปนี้นะครับผม ผมขอให้ถ้าชาติหน้ามีจริงนะ ผมขอให้พวกคุณถนัดแม่งทั้งสองตีนเลย ไปทางเก่งเลย <laughs> ดูครับเหล่าบรรดาตัวแทนหมู่บ้านของคนถนัดซ้ายนะครับผม สิบเอ็ด ตัวจริงของ Forest เจ้าบ้านนะครับผม มาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับ มาดูสิครับว่าฝั่งนู้นเนี่ยจะสู้ สี่ ห้า หนึ่ง ของเราได้หรือเปล่านะครับผม ของเราก็ตามที่ทุกคนทราบเลยนะครับผม แต่ผมขอเอาตัวจริงลงไปก่อนนะ สำรองก็เดี๋ยวก็เอาไว้ทีหลังแล้วกัน เกมเริ่มแล้วนะครับผม ทาง Forest เขี่ยเล่นก่อนนะครับ เริ่มต้นเกมด้วยความคึกคักแล้วครับผมทางเจ้าบ้าน มอร์แกนคลิปไว้โดนเอ้าลูกนี้จิ้มวืดแล้วแทงมาบูดยิงอุ้ยไอ้บูดเนี่ยใหญ่อย่างเดียวไม่ได้มีความเร็วเท่าไหร่ไม่ต้องกลัวครับซาร่าซาร่าให้เร็วมาบอลอยู่ที่คริสมันคริสมันฝากซาร่าตัดเข้าซ้ายก่อนตัดเข้าซ้ายแล้วยังไงแบ็คขวาเติมมายังไงครับกาเบียโซเป็นแบ็คขวาที่ถนัดซ้ายนะครับอย่าลืมแทงไปจังหวะนี้มันก็ <laughs> เล่นยากนิดนึงครับ เก็บกินไหมเอาไปโดนคนแล้วผู้ตัดสินเอ้าไม่ฟาวล์เหรอวะไม่โดนบอลเลยนะ เอากลายเป็นดีครับไม่เป็นไรซาร่าซาร่าแทงให้คริสมันโอ้โหเป็นทีมที่ต้องแบบว่าต้องหาเรื่องเฉียงซ้ายตลอดอะแล้วโฉบมามงมงเลยยิงโอ้โห โดนไม่เต็มครับคริสมัน เฮ้ย อุ้ย โอ้โหวูดเอาเลยว่ะหนึ่งศูนย์ครับนอตติงแฮมฟอเรสต์ขึ้นนำไปแล้วครับผมจากพ่อหนุ่มที่ผมบอกว่าเออวิ่งช้า <laughs> โดนแล้วยิงกูซะเร็วเลย ดานิโลโยนมาบาโซนี่โคกินอุ้ย เอ้าบอล หายแล้วยังไม่พ้นอันตรายแล้วโอ้โหเอ้ยโอ้โห super save เฉยครับกูตัวเจ้าตัวยังงงเลยครับลูกนี้เซฟได้ไงวะ โอ้จ่อๆเลยครับแต่ว่าบอลมันมันโดนโดนอะไรวะโดนมือ หรือจริงๆกองหน้าเนี่ยถ้าผมเอาพี่ตู้ลงมาผมอาจจะถนัดกว่านะแต่เอาจังหวะนี้ของแทงสวยมากเลยแล้วกิมาโดรอรอแล้วไหลกินมันยิงจังหวะเดียวติดเซฟครับผมโอ้โหน่าเสียดายครับ สวยอูบาโซนี่แย่สวยจัดครับลูกนี้ผ่านไปเกือบจะเข้าสู่ช่วงท้ายครึ่งแรกแล้วครับทีมเราเริ่มเข้ารูปเข้ารอยแล้วนะเมริโนเมริโนให้ซาร่าซาร่าใช้ความเร็วลากตัดในมาแล้วชิงหนึ่งสองให้แล้วยิงยิงดิยิงโกล โมซาร่าครับโอ้โหทำชิงจังหวะนี้กันอย่างสวยเลยว่ะการประสานงานกันของสิงห์อีซ้ายโอ้โหไอ้สำรองพวกนี้นี่ซ้ายหมดเลยนะ <laughs> ดูครับเลี้ยงจี้มาแล้วทำชิงกับกริสมันกันสองคนครับผมโอ้โห เพลิดเพลินแล้วก็จบครึ่งแรกที่ซิตี้กาวครับสกอร์ยังเสมออยู่ที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับผมเกมครึ่งหลังเริ่มนะครับผมทางฝั่งเรายังไม่มีการเปลี่ยนตัวนะขอดูเชิงก่อน วูดออกซ้ายมา อยู่ที่แอนเดอร์สันครับแอนเดอร์สันจะดวลกับทางด้านของอุ๊ยแย่ไม่โดนบาสโตนี่บาสโตนี่สวยเอาไม่ใช่กาเบียโซ่นะครับขออภัยแล้วจะเป็นเกมสวนของทางอีซ้ายยูไนเต็ดครับแทงเลยช่องนี้แหละโอ้ยสวยกินมันอุ้ยความเร็วไม่ค่อยได้รอก่อนรอเพื่อนก่อนจังหวะนี้เพื่อนเติมยังไงเพื่อนเพื่อนเพื่อนมาแล้วโอเดโอไม่ได้ไม่ได้เอาได้อยู่ เมริโนยิงโอ้โหติดเซฟครับทีมเราตัวเตะ corner เยอะไม่ต้องห่วงโยนเข้าไปโอเดกาดแล้วลูกนี้ได้โขกเต็มหัวแล้วโอ้โหเฉียดเสาไปครับน่าเสียดายเดี๋ยวผมส่งเบโดซิลบาลงมาแทนทางด้านของแกนิชาก้านะครับผมกริสมันออกส่งโลคูเข้าไปต้องอาศัยพวกลูกมงลูกกระชากหน่อยแล้วแล้วก็กิวมันโดออกส่งเป็นคูรุตเข้านะครับผม อุ้ยสวยโอ้บาโตนี่เล่นดีว่ะสมแล้วที่น้าสันติดึงไปร่วมทีมนะครับซาร่าโมซาร่าดึงแล้วยังไงจังหวะนี้ซาร่าตัดเข้าในก่อนครับแล้วให้ไปที่เตโอโอเดกาดโอเดกาดไหลกูรุตเล่นกับลูคูเอาสวนเลยลูคูลูกากูใหญ่ใหญ่เล่นตีนหนักอยู่แล้วเรียบโอ้โห พี่ตู้ คลิปไว้ คลิปไว้จะไหลหรือเปล่าไม่ไหลเอาไหลเว้ยเอาโอ้โหอีแลงก้ายังไงโอ้ย โอ้ยโอเคโอ้โหแกะออกมาได้ไงวะแล้วไม่พ้นอันตรายครับบอลยังอยู่ที่ฟอเรสแล้ววูดพลิกแล้วยิงลูกนี้โอ้สองหนึ่งเลยครับ โอ้วันนี้ฟอเรสเล่นโคตรดีเลยว่ะแล้วผู้ตัดสินทดให้สามนาทีครับคลิปไว้ให้ไปอีแลงก้าอีแลงก้าไหลมาวูดโอ้โหช่องนี้ว่างเลยบังก่อนซ้ายจิ้มโอ้ยจันโอ้ฟรีคิกอีกอย่าให้โดนนะเว้ยถ้าแพ้ก็แพ้ลูกเดียวพอ โอ้ยพี่ตู้เคลียร์ทิ้งโอ้อะ เราก็จบเกมที่ซิตี้กาวครับประเดิมด้วยความพ่ายแพ้ว่ะขอแก้มือเกมหน้าเดี๋ยวผมให้กริสมันสตาร์ทตัวจริงเหมือนเดิมดีกว่านะโอ้โหพี่ตู้แม่ง ซ้ายธรรมชาติขวาสิ่งแวดล้อมจริงๆผมก็ถนัดซ้ายใช่ปะถ้าเกิดว่าผมสร้างตัวเองลงไปเล่นในทีมทีมนี้ก็น่าจะฮาดีเหมือนกันนะครับแต่เอาจริงผมก็ไม่ใช่ซ้ายธรรมชาตินะเว้ยเพราะอย่างมือซ้ายเงี้ยผมจะถนัดแค่คีบนะครับผมแบบว่าคีบตะเกียบคีบดินสออะไรเงี้ยจะใช้มือซ้ายแต่ถ้ามือขวาเนี่ยผมจะถนัดกำนะครับแบบว่าตีแบตตีปิงปองหรือว่าแบบต้องขว้างอะไรแรงๆเนี่ยจะจะขว้างมือขวานะครับผมไม่รู้เป็นกันหรือเปล่านะเหมือนเวลาผมขว้าง OPHTUS เนี่ยผมก็กำแล้วก็ขว้างมือขวานะครับผมแข็งแรงทนทานเพราะ OPHTUS เป็นแว่นกรองแสงสีฟ้าที่ใช้วัสดุ Exalted Stainless Steel นะครับผมซึ่งมันเป็นวัสดุที่ทำให้ตัวแว่นเนี่ยแข็งแรงและยืดหยุ่นมากๆจะปากี่ครั้งหรือจะนั่งทับอะไรยังไงก็ไม่บิดไม่งอไม่หักสักทีแถมตัวเลนส์ก็เป็น Regina X Amber นะครับผมช่วยกรองแสงสีฟ้าได้อย่างมีประสิทธิภาพคือถ้าเผลอทำหล่นหรือเผลอนั่งทับเนี่ยตัวเลนส์กับตัวขาแว่นเนี่ยโอ้ทนสบายๆครับใครที่สนใจก็ทักเพจ OPHTUS ไปได้นะครับผมเหมือนว่าตอนนี้แว่นอาเนียก็จะกลับมาให้พีแล้วนะไม่แน่ใจว่ารอบสุดท้ายหรือยังนะครับลองไปตามดูได้และที่สำคัญใครที่ไปซื้อแว่นเนี่ยก็อย่าลืมบอกเขานะครับว่ามาจากช่อง ZEAN FIFA คุณจะได้รับส่วนลดอีกหนึ่งร้อยบาทนะครับมาเว้ยเกมนี้แหละเรามาแน่ครับพาผู้ชมทุกท่านมาที่สนามซ้ายเพชรฆาตนะครับผมต้อนรับการมาเยือนของแอสตันวิลล่าฝั่งเราวันนี้มาระบบเดิมนะครับ สี่ ห้า หนึ่ง แล้วก็สิบเอ็ดตัวจริงเนี่ยเอาชุดเดิมเลยชุดชุดเดิมเกมเมื่อกี้ที่ยิงประตูได้อะเออส่วนทางแอสตันวิลล่ามาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับผมผู้รักษาประตูเอมิเลียโนมาติเนสอาคันยี่พอตอเลสยืนเป็นคู่เซนเตอร์นะครับตรงกลางโมแกนโรเจอร์โอลิวัตกินยืนเป็นหน้าเป้าเกมเริ่มแล้วนะครับผมวันนี้เราเตะในบ้านเนี่ยต้องคว้าชัยชนะมาให้ได้นะครับผม ค่อยๆกิลมาโดดึงก่อนโอ้โหเดกาจะรีบวิ่งไปไหนวะนะกลับมาก่อน บอลอยู่ที่เมริโน่ครับเมริโน่ให้ชาก้าโอเดกาดกลับมาแล้วโอเดกาดยกจันอ้าวฟรีคิกรอบนี้ขอเมมเลยนะเน้นยิงข้ามกำแพงเลยดีกว่า ปั๊บประมาณนี้เอ้ยข้ามแน่ครับ เลี้ยงโอ้ยโอ้โห หนึ่งประตูต่อศูนย์จากมาตินโอเดกาดครับกองเชียร์ฝั่งเจ้าบ้านได้เฮไปก่อนแล้วครับผมต้องบอกก่อนนะครับว่ากองเชียร์ทีมผมเนี่ยใครถนัดขวากูไม่ให้เข้าสนาม <laughs> โอ้โหเหลี่ยมนี้สวยมากมาตินโอเดกาดยังไงครับตัวนี้มาตินโอเดกาดเข้าเหลี่ยมไหลไหลเพื่อนยิงง่ายๆดีกว่าโอ้โหติดบล็อกบอลไปอยู่ที่โอเดกาด ยังไงเมริโน่แทงแล้วยกให้กริสมันกริสมันไหลต่อโอเดกาโดเอ้าอู้ไม่ได้ครับชาก้าออกเลยครับผมกัปตันทีมของเราส่งเบโดซิบาลงมา แทง อุ้ยสวยมากกิวมาโดมีความเร็วอยู่แล้วอย่าไปหยองกิวมาโดรอรอซาร่าซาร่าโฉบเลยโอ้โหซาร่าไม่ทันบอลตอเลสครับแล้วก็จบครึ่งแรกครับผมมาว่ากันต่อครึ่งหลังครับตอนนี้สกอร์เรายังนำอยู่จากฟรีคิกของโอเดกาดนะครับผมกริสมันนี่ต้องเล่นกับซาร่าเยอะๆนะคลาสทันกันอยู่แล้วสองตัวนี้ซาร่าแทงกริสมันแตะหลบแล้วยิง โอ้เหนียวชิบหายมึงถนัดซ้ายมาดิมาอยู่กับกูมา เบโดซิบาครับออกด้านไกลก่อนให้มาที่แกมเบโซแกมเบโซหยอดโอ้โหหยอดตรงนี้ไม่ดูเพื่อนเลยครับแต่ว่ายังได้อยู่แกมเบโซมงมา บอลไปอยู่ที่เมริโน่ครับโอเดกาดเชื่อมสวยมากมาตินเคาะ ยังไงเบโดรอแบ็คเติมแล้วไม่ให้เปลี่ยนแกนดีกว่าแทงมาตรงกลางไหลปึ๊บสวยมากโอเดกาดติดเซฟอีกแล้ว แกมเบโซ เตรียมซ้ายอยู่แล้วแบบนี้ต้อง cross มาสวยครับ โอเคข้างหน้าวิ่ง อู้แย่ไม่ถึงแต่ว่าบอลยังมาตกที่อีซายยูไนเต็ดครับซาร่าเข้าซ้ายแล้วลงปั่นเองติดบล็อกอีกยังอยู่ที่เบโดซิบาเบโดโอ้เอาลุกขึ้นมาได้แล้วลองปั่น อือหือฟรีคิกระยะอันตรายของทางวิลล่าครับใครทีมมึงใครจะยิงไหลมาแล้วยิงเลยรับสบายครับตัวมองข้างหน้าแล้วคว้างเร็วเลยละกันบอลมาตกที่เบโดซิบาข้างหน้ามีใครคิสมันเหรอคิสมันไม่ค่อยเร็วแต่ว่า สหน่อยละกันโยนมาแล้วไม่ถึงแต่ว่า บัวโอ้ยเยียเซฟอีกแล้ว วัดกิน อ่ะ อู้ ทดสองนาทีครับผมเอารักษาสกอร์ได้เอาสามแต้มมาได้ครับโยนมาแล้วบงอุ้ยโอเค ยังเป็น corner อีกครั้งหนึ่งครับของทางวิลล่า ยังไงใครได้บอลมึงรีบเคลียร์เลยนะชกออกไป บอลยังไปตกที่ เบลลี่ครับโยนเข้ามา โอ้ยอย่า โอ้โหกูถามจริง หนึ่งหนึ่งครับคือโอ้โหกูยิงแทบตายเฮ้ยวันนี้กูยิงแทบตายมาโดนตีเสมอช่วงท้ายเกมครับแล้วก็จบเกมที่สนามซ้ายเพชรฆาตครับผมโอ้โหอะเราลงเล่นเองเนี่ยไม่ค่อยสมหวังเท่าไหร่ไปดูตอนจบฤดูกาลกันว่าทีมเนี่ยที่เราสร้างกันมา <laughs> มันจะไปจบที่ไหนนะอาจจะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกก็ได้ใครจะรู้ไปดูกันบทสรุปสุดท้ายของอีซายยูไนเต็ดเป็นไงบ้างนะครับโอ้โหดาวซันโวกริสมันเป็นดาวซันโวว่ะยิงเท่าฮาแลนด์เลยนะครับผมแล้วสองคนนี้เท้าซ้ายทั้งคู่นะแอสซิสต์เป็นคริสวูดโอ้โหฤดูกาลนี้แม่งฟอร์มดีจัดผู้รักษาประตูเรานี่ไม่มีติดคีนชง clean sheet มาบ้างเหรอกูตัวเอาติดอยู่สี่เกมนะครับอันนี้ก็เป็นในส่วนของใบแดงแล้วก็ใบเหลืองนะครับผมไปดูคะแนนกันว่าพรีเมียร์ลีกเราจบยังไงเพราะถ้วยอื่นผมก็ไม่หวังหรอกนะเอาพรีเมียร์ลีกเลยแหละว่าจะโอเคหรือเปล่าโอ้โห จบอันดับห้าว่ะคลิปที่แล้วยังจบอันดับสี่นะโอ้โหน่าเสียดายครับอีซายยูไนเต็ดไม่ได้ไปเล่นแชมเปี้ยนลีกครับผมลองดูบอลถ้วยดิเผื่อมีลุ้นอาร์เซนอลว่ะโอ้โหคาราบาวครับเป็นอาร์เซนอลนะครับผม เอฟ เอ ครับโอ้ยโอ้โห เอฟ เอ ครับเข้าชิงแต่แพ้วูฟแม่งเอ้ยโอ้น่าเสียดาย <laughs> อ่ะก็เอาไปประมาณนี้นะครับผมทุกคนสนุกสนานกันไป